ปิ้งปลาเข็งมันๆ ค่ะพี่น้อง ปลาเข็งมันๆ มันอีหลีจนว่าอัน มื้อนี้ ผดบัวๆ เลยมันน่ะ มันคักมันแน่ มันกว่าหมูพุ้นเด้นี่ มันแซ่บเด้นี่ ข้าวใหม่ปลามันอีหลี มันคักมันแน่ มันอีหลีค่ะพี่น้อง มันอีหลี มันอ๋อหลอ สิกินกับตำหมากแตงค่ะมื้อนี้ คุณสามีกำลังฝานหมากแตง คือเซียนคักแต่ว่า ฮะ คือเซียนแต่ถ้าฝานหมากแตง <laughs> เอาจันจับหูเลย อ๋อ ดีเนาะ นี่อันนี้ดี สมเขาเว้าอยู่ เอ้ย ตอนหมากแตงจบข่าวกัน หมากแตงก็บ่ตำพี่น้องเอ้ย คั้นเอาพะนะ คั้นเอา ถุงหยังล่ะพ่อ ขยุมเอาติ โอ้ย ให้ก็อยู่นาอยู่ทงจะเนาะบ้านเนาะ <laughs> คั้นหมากแตงพี่น้อง สูตรบ่ตำพะนะ สูตรคั้นพะนะ เฮ็ดสูตรใดเนาะ เนาะ เนาะ
ปานอยู่ทงอยู่ทา
เออ ผัวใหม่ข่อยก็ได้ จะพาข่อยกินหยัง ข่อยสิคืนไปเอาผัวเก่าข่อยดอก ผัวใหม่พาข่อยกินหยังเนาะบาดนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง เอาน้อง น้องนัวใส่แล้วบ่น้องนัว พอแล้วตินี่
พอแล้ว
โอ้ย ชิมเบิ่งกันนะพะนะ สีแม่ โอ้ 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 ตะนายหลายแต่บาด
สุดยอด
สุดยอดอยู่หม่องนี้แล้วพะนะ
เจ้า
มันก็แซ่บคือตำมันล่ะ ก็แซ่บคือตำอยู่เด้เนาะ นี่กินกับไอ้นี่ กินกับปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็งครับผม โอ้โห ดับไฟ <laughs> มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงข้าวเย็นนำกัน นี่ คั่นหมากแตง เคยกินบ่คะ คั่นหมากแตง ของเด็กๆ คือทอดเนื้อ เอ้า อิ่มไปลูกบัดนี้ อิ่มก็จ่งไว้แม่เด้อคันอิ่ม อิ่มบ่น่ะ อิ่มไหมพี่ <laughs> คือว่าปากล่ะ โอ้ มืดจังเลย ไม่เห็นหยังโลด มืดคัก เนาะ
ตำหมากแตงมัน ผัวเก่าคือสิแซ่บเนาะ
<laughs> ตำหมากแตงผัวใหม่ผัวเก่าเนาะนี่ หาบใจ